เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับสายแคมป์พาลุย เราไปลุยกันเลยครับ เย้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ เที่ยวตะลุยตะลุยเที่ยวเราก็จะพาไป หาดชมคลื่นนะคะบังกะโลหรือ ตะลอนตะลุยพาเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ทำไมไม่แน่ใจอ่ะนี่ช่องตัวเองจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้งงๆคือคลิปที่2นะครับ คือวันนี้เราจะไปพัก แคมปิ้งที่
ที่ไหน
ชมอะไรนะ
หาดชมคลื่นเราจะไปหาดชมคลื่นกันนะครับเพื่อนๆวันนี้
หาดชมคลื่นนะคะวันนี้ที่ระยองนะคะ ก็จากนี้ไปก็จะประมาณ1 ชั่วโมงประมาณ100 กว่ากิโลนะครับรถเยอะมากเพราะว่าวันนี้วันหยุดยาวนะคะพี่น้อง
วันนี้วันหยุดยาวครับรถติดครับ โอเคเราไปลุยกันเลยเนาะเดี๋ยวเรา
เราไปดูกันเลยนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้เราอีก2 กิโลจะถึงทางออกครับชลบุรี
พี่ต้อง
เราต้องเลี้ยวไปทางไหนอะแบงค์
พี่ เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่ออกซ้าย ไปทางระยองชลบุรี เพราะว่ามันให้ไปทางนี้ อิสิริมันพามาทางนี้แล้วก็เราก็จะ
สิริพามาทางบ้านบึงแกลงนะครับชลบุรี
ใช่เขาจะได้ไม่อ้อมมากนะครับคือทางก็ดีเหมือนกัน
อ๋อถ้าไปอีกทางหนึ่งจะอ้อมเหรอ
จะอ้อม
ไปทางไหนที่อ้อมอ่ะ
ไปทางสัตหีบ
อ๋อถ้าไปทางสัตหีบอ้อมนะครับเพื่อนๆเราต้องมาทางนี้นะอ่านตามป้ายนะครับหรือไม่ก็ถามสิรินะครับแต่ถามสิริต้องดูด้วยบางทีสิริพาไปวนนะครับพาไปอ้อม
พาไปอ้อมเยอะเลย
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับคุณแบงค์
อ๋อ ตอนนี้เราถึงระยองแล้วค่ะกำลังเข้าที่พักกัน
อ้าวค่าอีกแล้วไม่ครับหรอ
ค่ะลาแล้ว
<laughs> อีกกี่กิโลถึงนะ
อีก12 กิโลย่าง10 กิโล
อ๋ออีก12 กิโลถึงแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยหลับไป3ตื่นเลยเมื่อกี้ ก็จะถึง มาถึงแล้วครับ อันนี้ภายในรีสอร์ทนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีคนกางเต็นท์ไหมน่าจะไม่มีครับมีแต่คนพักเป็นรีสอร์ทหมดเลยแต่ว่าผมขออนุญาตทางรีสอร์ทเขากางเต็นท์นอนนะครับ อันนี้ภายในรีสอร์ทนะครับ โอ้รีสอร์ทติดทะเลเลยนะครับ บรรยากาศก็โอเคครับฟินมาก ตรงนี้จะมีบ้าน พักให้เป็นหลังๆนะครับ แต่เราไม่ได้นอนนะครับ เราจะนอน กางเต็นท์ครับ ทางด้านนี้เป็นทะเลครับ อันนี้เราได้มุมนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นมุมของเรา ชายหาดลงมาไม่ไกลครับ เดินลงมาประมาณ 50 เมตร แต่เสียดายนะ มันกางเต็นท์ริมหาดไม่ได้ครับ เป็นชายหาด สวยอยู่นะเพื่อนๆ ก็โอเคอยู่ครับ หาดทรายก็ ถือว่าสะอาดครับ
ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับเพื่อนๆง่วงนอนมากเลย ยาย่าตื่นยัง ยาย่าตื่นยังครับ ตื่นแล้วเนาะเราไปดูทะเลกันดีกว่าเนาะ ไป
ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไป เดินดูทะเลกันนะครับ อันนี้ก็ ภายใน รีสอร์ทที่เรามาพักเมื่อคืนนี้นะครับ ก็น่าอยู่ดีนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดูด้านรอบนะครับ อันนี้เป็น รีสอร์ทนะครับที่เรามาพัก บรรยากาศดีครับเป็นรีสอร์ท ติดทะเลเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรามากางเต็นท์แล้วหาที่ กางเต็นท์ไม่ได้นะครับก็มาที่นี่ได้นะครับที่นี่เขาก็ ให้กางอยู่จริงๆแล้วด้านข้างมีให้กางครับแต่ว่าผมมาไม่ทันครับมันเต็ม เมื่อคืนผมก็เลย กางที่ตรงนี้ครับ ขออนุญาตพี่เขากางครับ เขาก็ใจดีนะครับให้ผมกาง ผมจะพาเพื่อนๆไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับ อยากรู้ว่ามันสวยแบบไหน แต่ที่ผมมองนี่รู้สึกว่าจะแสบตาหน้าดูเลยครับตอนนี้เป็นเวลาที่ 6:15 น.แต่เสียงคลื่นทะเลก็ทำให้ผมผ่อนคลายไปได้มากไม่เบาเลยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามไปยังเกาะฝั่งนู้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเกาะลิบๆเดี๋ยวเรือกำลังจะมารับเรานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะ กุดีแล้วนะครับกุดีแต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาจะเรียกว่าเกาะหนูนะครับเพราะว่าเกาะมันจะเป็นเหมือนรูปหนูนอนหมอบนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยดี
อ้าวเฮ้ยปลาพยูน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตป่าไม้นะครับสวนสน อยู่ตอนนี้เราอยู่หาดอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หาดสวนสน <coughs> ตรงนี้เรียกอุทยานสวนสน
อ๋อหาดสวนสน
เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
อ่าใช่หาดสวนสน
ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆครับเยอะมากเลย
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
แต่วันเมื่อวานนี้เราไม่ได้มากางแถวนี้นะ จริงๆมันกางได้นะ
ใช่ใช่ที่จริงกลางได้ใช่ไหม
แต่มันเต็ม เราเสียดายมากเลยใช่จริงๆกางได้เรา
อืมเดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวเรามา
ต้องจองมาก่อนเราไม่ได้จองด้วยไง
อ้าวเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยววันหลังเรามานอนที่นี่นะครับมันก็ไม่ไกลอ๋อที่อยู่ในเฟซหรือเปล่าที่เราดูใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวเราวันหลังเรามานอนเนาะเรามานอนนี่โอเค
ตรงนี้ก็เป็นอุทยานสวนสนนะครับ ริมชายหาดเขาก็จะ สามารถมานั่งกินได้นะครับ นั่งกินได้
แพนกล้อง แต่แต่
คนเยอะอยู่นะครับนี่
แต่แบบ ชายหาด ก็มียงมีหญ้าก็เยอะอยู่เนาะ
คนเยอะแต่ว่าริมชายหาดตรงนี้มันกางไม่ได้นะ
แต่
เขาให้กาง อีกฝั่งหนึ่งครับ
อืม
แต่คนเยอะ คนก็เที่ยวตลอดนะขนาดโควิดก็คนก็มาตลอดนะครับเพื่อนๆ
คนเยอะมากเลย
อากาศดีร่มรื่นครับ และต้นสนใหญ่ด้วยครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ แล้วก็ ดูแบบสดชื่นครับ มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่เป็นสีเขียว ต้นสนสีเขียวกระจายครับ แต่ก็มีคนนักท่องเที่ยวเข้ามาริมชายหาดของ สวนสนนี่ยาวเลยครับ ยาวนี่จะเป็นน่าจะเป็นกิโลอยู่นะครับ นี่ประมาณกิโลกว่า2กิโลอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็เป็นวันหยุดยาวเขาก็มาพักผ่อนกันนะครับ
คือวันหยุดยาวอ่ะ เขามากัน
ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ระหว่างทางเราอาจจะแวะเที่ยวที่อื่นอีก แต่ยังไม่รู้นะครับที่ไหนที่ไหนสวยเราก็จะแวะที่นั่นนะครับ <coughs> สรุปเป็นไงวันนี้ พอไปได้ไหม
ก็โอเคครับ
แต่เสียดายเนาะหาที่กางเต็นท์ไม่ได้เนาะว่าเต็นท์มันเต็มต้องไปกางรีสอร์ทแต่ว่าทางรีสอร์ทเขาก็น่ารักอยู่เนาะโอเคอยู่
อืม ใช่ อืม โอเคน่ารักสะอาด แล้วแล้วที่เราไปพักก็ติดทะเลด้วยมันก็
แล้วนั่งเรือเราได้นั่งเรือไปข้ามไปเกาะเขาเรียก
อืม เกาะขามแล้วก็เกาะ
นะมีเกาะขามเกาะกูดีครับสองเกาะนะ
กูดีสองเกาะก็พอแล้ว
สองเกาะก็พอแล้วครับเหนื่อย
เพราะว่ามันไม่ไหวมันเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทัวร์อีกทีหนึ่งทริปหน้าแต่อยากมาทะเลนะครับทริปหน้าเดี๋ยวจะหา ทะเลทริปหน้าที่ไหนกันดีเดี๋ยวเพื่อนๆเรามาโหวตดูนะครับ เมื่อกี้ทางเข้าอุทยานสวนสนเขาสามารถกางเต็นท์ได้นะเพื่อนๆ แต่เขาให้กางอ่ะเขาไม่ได้ให้กางริมทะเลไงเขาให้กางฝั่งตรงข้ามครับของสวนสน
อ้าว อ้าวเหรอ
ครับ แต่ตรงนี้ก็
เขาไม่ให้กางอย่างนี้เลย
ใช่เขาไม่ให้กางครับเขาไม่กางริมทะเลฝั่งนี้นะครับ มันไม่มีที่เพราะว่าเขากันที่ไว้กับพวกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ไปเช้าเย็นกลับนะครับกลางวันเขาได้จอดพักผ่อนกันที่ริมทะเลนะครับ ส่วนกางเต็นท์เขาก็ จะต้องกางอีกฝั่งหนึ่ง
มีส่วนอืมมีส่วน
เป็นมีส่วนให้กางเต็นท์ครับ ตรงหน้าอุทยาน
มีที่ให้กาง
ของสวนสนเลยครับ หรือเขาอาจจะมีที่กางตรงอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่ที่ผมเห็นคือมีตรงนั้นถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดมีตรงไหนในสวนสนที่กางริมทะเลได้
เดี๋ยวจะบอกพี่กัด
เพื่อนๆก็แนะนำเราด้วยเนาะเราจะได้มานะ
เพราะว่า เราจะได้มาเราจะได้ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปแต่ละที่นะครับให้สนุกสนุกกันเนาะ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ ช่อง ผมด้วยนะครับผม
แคมปิ้งพาลุย
ครับช่องแคมปิ้งพาลุยนะครับเพื่อนๆกด
ไปกัน
Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ